สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอดในเกาะของหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ครับ หมู่บ้าน เอ็น พี ซี กลางทะเลครับ วันนี้ผมก็อยู่กับคุณออมครับ ออมครับขอเสียงนะครับ
ครับ
อันนี้คุณหมีไม่อยู่บ้าน ถ้าคุณหมีอยู่บ้านผมก็เล่นด้วยนะเนี่ย คนแกะเอ้ย ดูสิ
กูได้บล็อกดินมาสิบแล้วเว้ย เฮ้ย มีวัวด้วยยัดเข้ เท่กับบอยแบนด์ไอ้สัส มี sugar cane ด้วย sugar cane คืออะไรคุณเฟรม
ชุกอะไรนะ
sugar cane ครับ
มันคือ ต้นไม้ปะการังใช่ไหม
ไม่ใช่สัตว์มันคืออ้อย กูเรียกถูกอ้อยแค่ sugar cane อะ แต่กูเห็นคนเขาเรียกกันอย่างนั้นเลย แต่กูจะเก็บมาปลูกไว้ที่บ้าน
ทอดตกเลย
แป๊บแป๊บ แม่งไม่ด่าพวกเราครับขาดแคลนคนแก่ครับแม่งไม่เกิดไอ้เหี้ยไม่ใช่อะไรฉันน่าฟิล์มละ
ไม่เอาชีวิตยากเหมือนกันนะ
เออแม่งอยู่กลางเกาะเลยอะ
ทอดแม่งตกมาขนาดอ๋อเจอแล้ว
มี sugar cane สิบห้า เยี่ยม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 จำว่าจำ sugar cane ปลูกบนดินได้ปะวะ
ปลูกปลูกได้พวกริมน้ำ
บนดินใช่ปะ กูจะปลูก sugar cane เว้ย ว้าวดาดาดา นี่ก็แล้วกันตรงนี้ก็แล้วกันจะวางแล้วนะ
ผมเปลี่ยน skin มาแล้วนะครับดู skin ผม
หล่อเท่ไม่มีจะแดกนะครับ
มันนะ
ชาฟิล์มชา
skin เนี่ยมีอะไร skin ครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะเอา skin นารูโตะมาครับ
ตลกเยี่ยนารูโตะ ยาวมาเลย
คุณดินเกาะฝั่งเกาะฝั่งเกาะตรงข้ามมา
กูไปขุดมาแล้ว เดี๋ยวกูปลูกชุดเอ้ยนี่ใช่ น่าไงล่ะคุณ เอ็น พี ซี ครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมมาปลูกให้คุณครับ เฮ้ยเดี๋ยวไปปลูกเอ้ยเดี๋ยวไปเอาทรายก่อน มาทำเป็นทางเดิน ขึ้นบ้านนี่อ่ะขึ้นบ้านไม่ได้ไม่ใช่อะไรอ่ะ ขึ้นบ้านไม่ได้ไม่รู้แม่งสร้างทำไมประตูซะสูงเลยเหี้ย เนาะ เนี่ยเล็มทรายแม่งให้หมดอะตรงเนี้ยเล็มแม่งให้หมดอะ เล็มแถวๆข้างบนเล็มให้หมดอะ ไม่ใช่อะไรเล็มแม่งนะครับไม่มีอะไรไม่มีปัญหา ใช้เวลานานแน่นอนไม่ต้องกลัว กว่าจะเล็มได้เฮีย มาช่วยกูเล็มหน่อยดิ มีดินด้วยมีดินด้วย
หนึ่งกู ทำที่ให้ เอ็น พี ซี อยู่
มีดินด้วย
เอ็น พี ซี จะขึ้นได้ปะวะ
ยังดีไม่ยังดี เฮ้ยกูหิวแล้วว่ะฟิล์มทำไงดี
ก็มีผลไม้อยู่ไหมฮะ
ผลไม้
เอ็น พี ซี ถ้าแลกของได้นี่ดีเลยนะแต่ว่ามันไม่ใช่
เออถ้าได้ของได้ต้องหา
มันเป็น
emerald ไอ้สัตว์อย่าใจเย็นใจเย็นเพื่อน ถ้าแลกของดีๆต้องใช้ emerald แลกนะ แต่ของเหี้ยๆไม่ใช้อย่างอื่นแลกก็ได้แต่ไม่เหี้ยเกิน อยากให้ไมน์คราฟปรับใหม่อะ ถ้าปรับใหม่กูจะโหลดทันทีเลยนะเว้ยกูจะไม่เล่นภาคเก่า
ใช่ แล้วกูจะซื้อโทรศัพท์ใหม่
อยากได้ เจ สอง เร็วๆจังอยากให้แม่กูซื้อ เจ เจ็ด เร็วๆว่ะ พอแม่กูซื้อ เจ เจ็ด แล้วทำไงวะ กูจะได้ เจ สอง ของแม่กู เอ้าไงล่ะดีอะเขาเรียกว่ามรดกตกทอด รู้จักวะ <laughs> เครื่องนี้กูได้มาจากแม่กูนะเนี่ยแม่กูซื้อ เจ สอง กูได้เครื่องนี้มา เนี่ยเขาเรียกว่ามรดกตกทอดไอ้เหี้ย แต่ตอนแรกๆกูไม่ใช่แม่กูไม่ได้ซื้อให้ตอนแรกๆเอ้ยแม่กูซื้อให้นั่นแหละ แต่มันไม่ใช่ของแม่กูไงแม่ซื้อให้ใหม่เลย ทูอ่ะของทูอันเดิมอ่ะเออแม่กูซื้อให้ใหม่เลย โอ้ยกูเล็มทรายไปเยอะเหมือนกันเลยนะเนี่ยเหี้ย ดูกูเล็มทรายดิเกือบจะหมดเกาะแล้วเนี่ย ความตั้งใจขยันครับ กูนี่ขยันจริงเมื่อยมือนี่เหี้ย เริ่มเมื่อยมือละ มีปฏิกิริยานิดหน่อยอะ เริ่มเมื่อยมือแล้วโอ้ย จะเล็บหมดไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้โหได้ทรายมาหกสิบสี่แล้วอ่ะโอ้โหมึงคิดดูดิ หกสิบสี่กับอีกสามสิบห้าชุด ตอนนี้เป็นสามสิบ สามสิบเก้า สี่สิบสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่ สี่ห้าสี่หก
ผมขี้เกียจพูด ผมไม่อยากจะพูดอะ รู้สึกเบื่อในชีวิต อยากจะฆ่าตัวตายเออ
ข้าวตายปะ มาให้กูฆ่าให้มามาดิมีดมาให้สด เอามีดมาดิ ฟิล์มเอามีดมาดิกูฆ่ามึงให้เลยเนี่ยในชีวิตจริงนะ ไม่อยากตายในไหนในชีวิตจริงหรือในเกม
กูให้มึงเอามีดกูเอาปืนนะ
ไม่อยากตายในไหนชีวิตจริงหรือในเกม
เอา ชีวิตจริง
เอามีดมาดิกูฆ่ามึงให้ อยากฆ่าคนพอดี กูซาดิสรู้จักเขาซาดิสอะ
สงสัยมันเก็บแค้นไว้ตอนที่มันจะฆ่าแม่ตัวเอง ใช่ไหม มึงเก็บกดใช่ไหม
ฮะ เก็บกดแล้ววะ
ที่แม่มึงด่ามึงมึงจะมาฆ่ากู
ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่เชื่ออะไรวะ
<laughs> มึง
พูดที่อะไรเนี่ย
มึงเก็บกดใช่ไหมที่แม่มึงด่ามึงว่ามึงอะ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยมีไม้ไหม
ทำไม
กูเริ่มรำคาญแล้ว มีไม้ไหม
ไม่มี
กูจะคา pickaxe ไอ้เหี้ยไอ้สัส เอาไม้ไปดิ
อย่าโคตร
เอาไม้มามึงอ่ะกูให้มึงเอาไม้มา
มาไป
ไหนไหนไหน โยนมาโยนมา
เอาเมล็ดไป
<laughs>
<laughs> อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้อยู่ดิอยู่ดิอยู่ดิไม้ไม้ไม้
ไหนไหนไหน
นี่นี่คือผลไม้ มันมีไม้ด้วย ผลไม้
ตกน้ำเลยเหี้ย
<laughs> มันไม่มีเริ่มเริ่มเริ่มอย่างเงี้ยเยอะสุดแล้วอ้าว ไม่ใช่กินอ่ะกินก็กิน
สัตว์กูจะเอาไม้มาจากไหนฟิล์มเข้าบ้านเร็วฟิล์มฟิล์มมาคืนแล้วฟิล์มเฮ้ยปิดโหมดก่อนเถอะเชื่อกู
มึง ไม่ปิด
อ้าวได้ไม่ต้องปิดก็ได้เหี้ยใครว่าอะไรล่ะ
ท้าทายท้าทาย
กูหาบ้านแล้วไอ้สัตว์กูเข้าแล้ว วันนี้เราวันนี้เราน้องฟิน้องบีน้อง เอ็ม พี ซี อ่ะขึ้นมาขึ้นมา โอ้ยเหี้ยแม่งเข้าแบบดิจิตอลเลยนี่ว่ะ
เออเดินผ่านเข้าเลยใช่ไหม
เออเหี้ยแม่งโหดว่ะสัตว์จิตใจมันทำด้วยอะไรเนี่ยไอ้ถอยไปกูจะออกไปข้างนอก ฟิล์ม ฟิล์ม จ๋า ระวังซอมบี้นะจ๊ะตึ๊กเอ้ย เฮ้ย skeleton ฟิล์ม skeleton skeleton ฟิล์ม creeper หลังมึงอะ
ดีๆ
มาเล่น มา มาบ้านหลังนี้ฟิล์ม
เอ็มซีไม่มีบ้านอยู่
นี่สัตว์ฟิล์ม
เอ็มซีไม่มีบ้านอยู่
ฟิล์มมาบ้านกูเอ็มซีมี เต็มเลยเฮีย แม่งเข้ามาเต็มบ้านเลยเนี่ยเย็ดแม่ โอ๊ยโอ๊ยกูเดินไม่ได้โอ๊ยฟิล์ม ฟิล์ม
ตรงนี้ดีกว่า
ลาก่อย เอ็ม พี ซี ไปบ้านไอฟิล์มดีกว่าไอ้เหี้ย ปักทอสดิปักทอสมืดมืด
ไม่มีทอส
เอ้าไอ้คุยกูไปขุด ขุดเองก็ได้ ยอมเสียชีพเว้ย
เอาเอามีดก่อน
แป๊บนึง บ้านหลังนี้มีทอสไหม ไม่มีครับ เอาบ้านปราสาทก็ได้
สว่างทั่วบ้านและไอ้โง่ไม่ยอมจบตัวตรงกลางไฟ บัฟฟาโลไอ้มึงโง่มึงควายเลย
อ้าวสัตว์ด่ากู มานี่ดิมานี่ดิด่ากูอะด่ากูอะสัตว์มานี่มานี่มานี่ไอ้สัตว์ขอโทษครับขอโทษครับ
อันนี้ไป
อะไรวะ ดีมาก
อ่า
ดีมาก
เอาไม้ไหม
เอามามา
ลูกครับกล่องก่อนดีไหม
มากูครับเอง
ตัวหนึ่งเอาเอาไปก็ให้
กูครับเองมาสัตว์ออกมานี่เร็ว
เอาที่ขุดทรายทำที่ขุดทรายด้วย
เอาไม้มีอันเดียวครับไงสัตว์
กูครับกล่องไว้แล้ว
อ่ะกูครับแผนที่แล้วกัน
แล้วก็ขนไก่อีกหนึ่งอัน
แผนที่ทำไงวะ
ไม่ไม่พร้อมแผนที่มึงอ่ะว้าวไอ้กลุ่มเอาของเก็บ เอ็มซีบ้าโอ้ยตีตายเลย
อ๋อขาดชูการ์เคนแม่แป๊บเดียวแป๊บเดียว กูมีกระดาษอยู่สามแผ่น
น้องวัว
มีกระดาษ เอ สี่ สามแผ่น เดี๋ยวมึงดูดิกูเล็มไปหกสิบสี่ชุดกับอีกสิบเอ็ดอันอะหกสิบสี่ชุดสองสองชุดเลยนะเว้ย กูเล็มไปสองชุดอะทรายอะ ดูดิ
ทำที่ขึ้น
อ่ะ
อ่าไม่เอาไม่เรียกครับ
แป๊บนึงวางไว้ก่อน เล่นให้กูหน่อย ฮะ จักรยานแป๊บนึงนะ ฟิล์ม
อืม
เดี๋ยวไปซื้อชูรสให้แม่ก่อน จับเอาชูรสอะ เล่นให้กูหน่อยเครื่องดับไม่ต้องให้ตัดดับกูมั้ง
ช่วยด้วยถูกยิง
ไม่รู้ แฮ่
ชิบหายโดนดักข้างหน้าทางหลังเลย ดู skeleton ข้างบนสิ ผมขอจบคลิปก่อนแค่นี้ก็แล้วกันครับ เฮ้ย